สวัสดีค่ะมาช่อง Make MYDIEW วันนี้จะมา reaction นี่เลยค่ะกับวงหนุ่มๆ ASTRO จะบอกว่าในที่สุดหนุ่มๆก็ได้ comeback แล้วหลังจาก comeback unit ของ MOONBIN กับ SANHA ไป
ตอนดู MV ของ BadIdea เรายังบอกเลยว่าอยากเห็นหนุ่มๆมาในลุคแบบ Bad Idea คือมันเท่มันหล่อมัน bad แบบโอ้โหเธอ มัน bad เกินห้ามใจมาก
และครั้งนี้หนุ่ม ASTRO ก็มาพร้อมกับลุค bad boy แค่สองภาพปกปกแดงกับปกม่วงมา
หล่อเท่เกินห้ามใจแบบโอ้โหเธอ หล่อแบบ bad ล้ำลึก bad ขนาดเนี้ยเธอใจฉันสั่นมันกร้าวใจมากเลยอะ
และไม่ใช่แค่สองลุคนี้ที่ bad นะ ยังมีลุคแบบว่าสอดแทรกความไว้มา
หอมระบุนประหนึ่งตอนเพลงซูกับปาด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 า
ให้เห็นภาพปกนี้แอบคิดถึงเพลงหายใจตอนที่หนุ่มๆแบบว่ายัง comeback ลุคใสๆแบ๊วๆซึ่งเพลงซูกัปปาเป็นเพลงที่เราชอบมาก ถ้าใครสนใจดูตอนหนุ่มๆแบ๊วๆก็ลองดูซูกัปปาหรือว่าเพลง Baby ก็ได้นะเพลงนั้นก็น่ารักเหมือนกันเธอ แต่ครั้งนี้หนุ่มๆ comeback กับเพลง One เธอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังเพลง One ของหนุ่มๆ ASTRO ดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ โอ้ตื่นเต้น โอ้ผมแบบผมออกฟ้าๆหล่อมาก โอ้เหมือนแบบญี่ปุ่นมากเมื่อกี้ล็อกกี้อะ ซันฮาดี ซันฮานี่คือยิ่งโตยิ่งยิ่งโตยิ่งคุณภาพเธอยิ่งโตอะไรเมื่อกี้งงเลยนะ พี่จินจิน คืออูนูขาวมากความทรงนี้ยิ่งขาวสีนี้คือแบบขับผิวมากผ่องมาก เอ็มเจหล่อ ชอบความแสงกระทบหน้า มันเป็นหล่อมาก โอ้ ท่าดีมาก อืม เหมือนโฆษณาแบบ เขาเรียกว่ารถยนต์เลยนะดูจากธีมสตูดิโออะไรอย่างเงี้ย ล็อกกี้คือแบบ feel หนุ่มญี่ปุ่นแบบยากุซ่ามากอะ จังหวะเพลงมีความเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์มากอะ ท่าเต้นดี จังหวะเมื่อกี้ดีมาก ชุดหนังคือดีมาก ชอบท่าเนี้ย ตาแน่นมากแต่งตาแน่นมาก รู้สึก MV มีความขาดรถไปนะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถยนต์มาประกอบฉากเลยอะ ถ้ามีจะแบบรถมากเพราะ feel เหมือนแบบลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เท่ ซันฮาหล่อมากลูก โอ้โห ใจแม่ โอ้ย มูบินผมตกหน้าหล่อชอบผมบลอนด์แบบหล่อมาก รักไฟล็อกกี้คือดีมาก หวาน โอ้หล่อมาก
ทุกคนใจหายใจคว่ำมาก
จะบอกว่าเรื่องเพลงเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าหูเราเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งฟังรอบแรกแต่เรื่องความหล่อเนี่ยบาดจิตบาดใจความ bad boy ที่แบบว่าเออมันปะทะแบบตุ้มเข้ามาอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบกล่อมประสาทเรามากเธอละสายตาจากความหล่อไม่ได้เลยหล่อมากกับความหล่อคือเป็นวงที่ยิ่งโตยิ่งโตยิ่งหล่อยิ่งหล่อแล้วจะบอกว่าอึนอูมากับผมที่เป็นสีออกบลอนบลอนน้ำเงินน้ำเงิน blue blue อย่างเงี้ยเธอค่ะผิวผิวผ่องเป็นยองใยออร่ามากเลยลูกเธอแล้วซันฮาหล่อมากบอกซันฮายิ่งโตยิ่งหล่อคือแบบซันฮาตอนแรกๆที่น้องเดบิวต์มาจะมีความแบบเจ้าเด็กแบ๊วๆน่ารักอะตอนนี้คือน้องคือแบบโตขึ้นเยอะมาก ASTRO จะเป็นอีกวงหนึ่งที่ภาพลักษณ์ภาพลุคเนี่ยตั้งแต่ตอนปรับมาเป็นลุคโตขึ้นน่ะทุกคนดูหล่อเท่มากไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เจ ล็อกกี้จินจินอย่างเงี้ยหล่อมากคือยิ่งปรับลุคยิ่งหล่อและครั้งนี้หนุ่ม ASTRO มากับเพลง One ก็ขอให้เพลง One ของ ASTRO ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นอีกเพราะว่าการที่ ASTRO comeback รวมครั้งนี้ก็ถือว่านานมากเลยนะกว่าจะได้เจอหน้าหนุ่มๆครั้งหนึ่งเพราะว่า comeback ครั้งแรกก็เพลงน็อกก็ถือว่านานเหมือนกันและครั้งนี้ก็ถือเป็นการรวมตัวกับแนวเพลง Electronic Dance ซึ่งเราก็คิดว่าแนวเพลงนี้ก็มีความแปลกใหม่ของ ASTRO พอสมควรเพราะฉะนั้นก็ขอให้การ comeback ครั้งนี้ของหนุ่ม ASTRO ทุกคนสนับสนุนนะเธอสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามช่องเราและคลิปหน้าจะ reaction ตรงไหนอย่าลืมติดตามถ้าตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบายค่ะ